โอมชานติ วันนี้วันที่ สิบห้า เดือนกุมภาพันธ์ ปี สองพันยี่สิบห้า เราจะมาฟังสาระของเมอรีในวันนี้ ในสาระบาบาได้พูดว่าลูกๆที่แสนหวาน พ่อสอนศาสนาเทพที่สูงส่งและการกระทำที่สูงส่งนี้ให้กับลูกๆ เพราะฉะนั้นการกระทำที่เป็นปีศาจไม่ควรที่จะถูกทำขึ้นมาโดยลูกสติปัญญาที่สะอาดมากๆนั้นจำเป็น คำถาม บาปอันแรกที่ลูกทำขึ้นมานั้นเมื่อไหร่ ลูกนั้นจะอยู่ในสำนึกของการเป็นร่างเมื่อไหร่ คำตอบ ถ้าลูกนั้นมีสำนึกร่างแล้ว แทนที่จะมีการจดจำพ่อ ลูกก็จะมีการจดจำมนุษย์ ลูกนั้นมีสายตาที่ไม่บริสุทธิ์อย่างต่อเนื่องเรื่อยๆความคิดที่เป็นลบนั้นก็จะอยู่ในตัวลูก นี่เป็นบาปที่ใหญ่มากๆ ลูกควรจะเข้าใจว่ามายากำลังโจมตีลูก แล้วลูกนั้นก็ควรจะระวังตัวลูกเองทันที สาระของคุณธรรมจุดแรก อย่าได้หัวเราะหรือกระเช้าเย้าแย่เกี่ยวกับสิ่ง ซึ่งมีกลิ่นเหม็นของกิเลสใดๆ จงอยู่อย่างระมัดระวังมากๆอย่าได้ให้คำพูดที่เลวร้ายนั้นปรากฏออกมาจากปากของลูก จุดที่สองเพื่อที่จะอยู่ในสำนึกดวงญาณ ให้มีการฝึกฝนอย่างมากๆ มีปฏิสัมพันธ์อยู่กับทุกๆคนด้วยความรัก อย่าได้มีสายตาที่ไม่บริสุทธิ์ ถ้าสายตาของลูกนั้นถูกดึงไปหาความไม่บริสุทธิ์ให้ลงโทษตัวลูกเอง พรขอให้ลูกนั้นจบสิ้นเกมที่ซุกซนของเด็กๆโดยการอยู่ในสภาพเกษียณและรักษาความสมดุลของการจดจำและงานรับใช้ตลอดเวลา การสูญเสียเวลาที่ล้ำค่านี้นั้นของยุคบรรจบพบกันกับเรื่องเล็กๆน้อยๆนั้นเป็นเหมือนกับการเล่นเกมที่ซุกซนของเด็กๆ เกมที่ซุกซนเหล่านี้จะไม่เหมาะอยู่กับลูก ในสภาพของการเกษียณสิ่งซึ่งคงอยู่นั้นก็คือการจดจำพ่อและงานรับใช้ นอกจากสิ่งเหล่านี้แล้ว ขออย่าได้ให้มีอะไรได้รับการจดจำ เมื่อลูกตื่นขึ้นมา มีการจดจำและงานรับใช้เท่านั้น และเมื่อลูกไปนอน ก็มีการจดจำและงานรับใช้เท่านั้น ให้รักษาสมดุลนี้ตลอดเวลา จงเป็นตรีกดาชิ และเฉลิมฉลองพิธีเสร็จสิ้นเรื่องเด็กๆและสันสกาของเด็กๆแล้วลูกต่อมาก็จะถูกเรียกว่าเป็นผู้ที่อยู่ในสภาพของการเกษียณได้คติพจน์ สัญลักษณ์ของดวงญาณผู้ที่เต็มไปด้วยการบรรลุผลทั้งหมดนั้นคือการอยู่อย่างพึงพอใจให้คงอยู่อย่างพึงพอใจแล้วทำให้คนอื่นพึงพอใจอัจฉะโอมชานติ